อยากติดตั้งอ่างอาบน้ำต้องรู้อะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ต้องตรวจสอบโครงสร้างก่อนว่ามีความแข็งแรงรองรับน้ำหนักของอ่างอาบน้ำและผู้ใช้งานได้หรือไม่ เรื่องต่อมาค่ะ เรื่องของระบบประปาน้ำดีน้ำทิ้ง ระบบน้ำร้อนน้ำเย็น โดยท่อที่เหมาะสมสำหรับใช้งานก็จะมีอยู่สองชนิดค่ะ ชนิดแรกเป็นท่อ พี พี อาร์ สีเขียวนะคะ จะใช้ในระบบน้ำร้อน เนื่องจากมีความทนทานต่อความร้อนได้สูงถึง เก้าสิบห้า องศา ทนแรงดันน้ำได้สูงถึง ยี่สิบ บาร์ ทนทานต่อสารเคมีไม่แตกร้าว และก็ไม่มีปัญหารั่วซึม ท่อชนิดที่สองค่ะ เป็นท่อ พี วี ซี สีฟ้านะคะ จะใช้ในระบบน้ำเย็น เพราะมีความทนทานต่อแรงดันน้ำ ไม่เกิดการกัดกร่อนหรือสกปรกเมื่อมีการใช้งานติดต่อกันในระยะยาว ไม่ควรใช้ท่อ พี วี ซี สีฟ้ากับระบบน้ำร้อน เพราะอาจจะทำให้ท่อละลายและรั่วซึมได้ค่ะ ห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำควรมีระบบระบายอากาศที่ดี เพื่อป้องกันปัญหาความชื้นสะสมเชื้อราและกลิ่นอับ สุดท้ายนะคะ ควรติด